โอ้โห ดูคันนี้ครับ น่าจะโดนของใหญ่ ปลาแล้ววะ เดี๋ยวนะ ถอดเกิบก่อน อยู่ปะเนาะ คันจมเลยนะครับ โอ้ย อยู่ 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 แต่ว่าอยู่ไหน โอ้โห ใหญ่มากเลย ใหญ่มาก แต่ว่ามันจะไปทางไหน เดี๋ยวนะ โอ้ย อยู่บ่ โอ้ ยังอยู่ครับ อยู่ ยังอยู่ ยังอยู่ จับตัวได้อยู่นะครับ เดี๋ยวจับตัวก่อน โอ้โห ขาด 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 อื้อหือ เต็มมือ โอ้โห กดใหญ่ครับ โอ้ ไม่ใช่ พี่คัง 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 เออ เออ ขอ โอ้ย อยู่เฉย ปลดก่อนแล้วกัน อื้อหือ สุดยอดครับ ไอ้คัง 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 โอเคนะครับ ตัวนี้ เยี่ยมครับ